ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ แพทย์เสด็จนะฮะ ก็มาสอนแก้แบน Free Fire อัปเดตล่าสุดนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าของผมมันจะแบนหรือไม่ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ทันแก้เลยนะครับ นั่นไงมันแบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าเครื่องแก้แบนกันเลยนะครับ ทาง Facebook ก็ไม่ได้ครับ แบนทั้งคู่เลยครับ ผมก็ไม่ได้เล่นโปรอะไรเลยนะครับ ก็เล่นลุกนั่งยิงอะไรประมาณนี้ครับ ทุกคนก็อย่าคิดว่าผมเล่นโปรนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดรูปบวกครับ เราเลื่อนหา Free Fire ครับ ก็เลือก Free Fire นะครับ เลือก Free Fire อย่างเดียวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเรามาดูกันเลยครับว่ามันจะได้หรือไม่ครับ โดนแบนอัปเดตใหม่ล่าสุดครับ มันจะได้หรือไม่ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ให้ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งนะครับ เจ็บคอพูดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับทุกคน มาเรามาดูกันเลยว่ามันจะได้หรือไม่ครับ นั่นไงครับท่านผู้ชม ไม่ได้เลยครับ ผมว่ามันไม่ได้เลยครับ ถ้าคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไว้ด้านล่างนะครับ ผมทำยังไงก็ไม่ได้ครับ